นี่พี่น้องมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นไข่หินไข่น้ำพี่น้องเอ้ยโอ้เมดเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ยอาหารธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
มีแจ่วพร้อม อาหารอยู่เขตชนบทเฮาซ้ำนี่แหละ
แบบสดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยไข่เฮ็ดไข่น้ำพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินแสดงว่า
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
กินบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ๆพี่น้องโอ้ยมามามาพี่น้องมานี่ๆพี่น้องโอ้ยจุดๆนำกันพี่น้อง
นี่พี่น้องมามามาพี่น้องมา
หลังจากเราไปหาห้อยหาปลาบ่ได้มื้อนี้เราได้แต่ผักกับไข่ไข่หินก็คือไข่ไข่น้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เราก็สิชิมลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิแซ่บหรือบ่พี่น้อง
บ่แซ่บกะยา
ได้หลายอยู่บ่
กินเลย
ได้หลายอยู่บ่ไข่หินโอ
บ่ได้หลายได้ส่ำนี้
้
ของไว้
พอพอได้กินอยู่เนาะ
เออ
มื้อนี้ตอนแลงๆนี่อีแม่เพิ่นก็สิปัดกวาดเรือนซานนี่พี่น้อง แขกมาหลายทีมงานเฮามาเพิ่นก็ทำความสะอาดบ้านพี่น้อง
ก้อยลาแต่งาน
ตอนนี้เฮาก็สิชิมแล้วเบิ่งพี่น้องไข่หีนมันสิแซ่บสินัวปานใดพี่น้องเอ้ยเฮาใส่หยังแหน่เฮาผสมนะใส่ใส่ขิงบ่
อืม
เออใส่ขิงใส่
แป้งนัว
ผักแป้งนัวเกลือ
เกลือ
แล้วก็กินเลย
ผัก
ผัก
อืม
โอ้บ่ได้ใส่มะนาวยังบ่ได้ใส่บ่เขาบ่ได้ใส่บ่
บ่มีมักนาว
บ่
เออโดยโดยโดยเอาเฮ็ดกินลองเบิ่งสิชิมลองเบิ่งพี่น้อง
จับเนิมสับเนาะเนาะกดอะไร
ปลาได้หลายอยู่เนาะ
ไลน์
ปลาพี่น้อง นี่ไข่หินก็คือ
ใน ใน FC
ไข่น้ำ
ใน FC ปันน่ะเนาะเอามาในจะเบิร์นปะด
นี่พี่น้องเอ้ย
อันไหนก็ช่างเซิร์ช
เออพอได้กินอยู่เนาะ นี่พี่น้องมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นไข่หินไข่น้ำพี่น้องเอ้ยโอ้สิชิมลำเบิงพี่น้องปลาพี่น้อง มาแต่ปลาแล้วเพิ่นกา สิเฮ็ดกินนี่ได้พี่น้องเว้ยถ้าผู้ใดเป็นแฟนกับสองคนนี้โอ้สุดยอดหลายเลยครับแม่นแม่น
โชคดีเลยเนาะ โชคดีเลยได้สองคน
นี่
อาจสิบ่โชคดีก็ได้
นี่พี่น้อง
อืม อาจจะเป็นโชคหายก็แม่นเนาะ
จอนไหนบ่
เอ
แม่นโอ้พี่น้องผมน้องชม
อ ปอแสบหลายเลยเนาะ
หลายๆเนาะมาแต่หาซ่อนซ่อนก็ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเว้ยได้ผักได้นะ
ได้ฟักแน่เนาะสาวฮัน
ได้ผักได้หอย
เออ
หอยก็ได้เนาะ
ได้บ่
อืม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 พี่น้อง
ได้บ่ได้ไลน์
อืมผมโอเคพี่น้อง
เป็นตามวนเลยพี่น้องไปเที่ยวชนบทหมู่บ้านนี่พี่น้อง
ครับครับครับพี่น้อง
โอ้คักคักคัก
อ๋อเละเจาะเตียว
มีแต่อาหารการกินกับมีแต่ธรรมชาติเบิด
แมนแมน
ได้ ของจากธรรมชาติเบิด
ผู้สาวหมู่บ้านนี่ได้ได้หยังก็เฮ็ดกินหมดเด้
แม่นแม่นเฮ็ด
แมนแมนพี่น้องใจดีขนาดเลย
สู่ สู่แขกสู่คนกินเนาะ
แมน
โอ้ยอมรับ โอ้น้องไปหาซ่อนเมื่อยๆก็ยังเฮ็ดแนวกินให้บ่าวผู้ไทยกับทีมงานอีกพี่น้องเอ้ยนี่กินคักหลายคักหลาย
แบบแบบแบบเราไปเที่ยวชนบทนี่แบบเราบ่ได้ซื้อข้าวบ่ได้ซื้อน้ำเดะ
แม่น แม่นแม่น
ม่วนหลายเนาะ
แม่น
ข้าวเราตอนเป็นอย่างดีเลยพี่น้อง
เพราะว่าเขาเจ้าสิต้อนรับเราเป็นอย่างดีเนาะ
แม่นบ่คือเราไปอยู่ในเมืองโอ้ย
แม่น แม่นยากได้ได้ซื้อเด้
แม่แม่นคันเงินเจ้า
ได้ซื้อ เงิน
200,000 300,000ไปไปบ่รอดแล้ว
แม่นบ่พอกิน
แม่นแม่นพี่น้อง
บ่คุ้มซ้ำอันนี้บ่ต้องใช้เงินพี่น้องไปหารถอยู่ป่าตามดงได้เบิดพี่น้อง
นั่งได้อันมาไหนได้เตรียมอะไรบ้าง
เออ
อืมตลกลกลกตำเตียวมักเผ็ดพี่น้องตำเตียวนี่
ใส่ครีมบ่ซะแมว
เออ
โอ้ย มันสิหอมเลยเนาะ
อย่าลืมใส่ใจนะเด้อน้องเด้อ
ใส่แล้วใจ
ใส่แล้วบ่โอ้ให้มันแซ่บๆเนาะให้ทีมงานกินเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยเออบ่สากนี่ก็ตำเบิ่งนี่ตำเบิ่งนี่ก็ได้เนาะตำเบิ่งได้ก็ได้แม่นบ่
ได้ ได้เบิด
โอ้หัวตำเบิ่งเบิ่งนี่ก็ได้พี่น้องตำเบิ่งนี่ก็ได้อยู่ลมพี่ก็ได้พี่น้อง
ได้ทุกอย่าง
ได้เบิดทุกอย่างพี่น้องโอ้
ติ ติแต่อย่าตำน้องเด้อ
แหน่พี่น้องอย่าตำน้องก็พอเพิ่นน่ะ
เออ เรื่องสากกับโคกตามได้ทุกอย่าง
ตายแล้ว ตำได้เบิดนะน้องเนาะ
แม่น แต่สิตำน้องยังยังบ่ฮอดอายุเด้ออ้าย
อืม
อี
อายุน้อง14ปีแล้วเนาะ
แม่น
ได้
หยอกๆพี่น้องหยอกน้องๆพี่น้อง
ว่าหยอก <coughs> ยันน้องเหงาพี่น้องเลยได้หยอกน้องแหน่อย่าไปดราม่ากันนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่เหงามี FC
แม่นแม่น
อืม
คันบ่หยอกมันก็บ่ม่วนเนาะน้องเนาะ
คันว่า FC บ่มาแล้วมื้อนี้เหงา
โอ
เหงาเนาะโอ้
ยโดยโดยโดย
้เพิ่นว่า
บ่าวผู้ไทยนำเด้อ
คัน เอ
อ้
ยี พี่น้องเบาไทยสิมาตลอดแล้วบัดนี้ฮะ
มาตลอดไปสิต้อนรับทุกอย่างเลย
เออสิมาแล้วกับทีมงานจุข่อยนี่มาตลอดอืมน้องบ่ได้อันนั้นติบ่ได้เครียดติจุข่อยมาตลอด
บ่
ยันว่าโอ้เมื่อยนำช่วยเด้ว่ามาถ่ายคลิปตลอดเนาะบ่บ่าวตาเนาะ
บ่เมื่อยดอก
แม่นแม่น
โอ้บ่เมื่อยเนาะ
มีแต่ม่วน
ม่วนเนาะ
อืม
ทีมงานจุอ้ายนี่มีแต่ม่วนกับม่วนบ่
ม่วนก็ม่วนเลย
เอ้ยจ้ะพี่น้องน้องเว้าม่วนเลยน้องเว้าหวานหวานพี่น้อง
คนก็งามเว้าก็หวาน
คน แม่นๆ
ทำกับข้าวก็เก่ง หาอาหารก็ขยันหลายเนาะ
แม่นๆเก่ง
แม่นแม่น
ขยันขยันหลายพี่น้องพอได้เป็นเมียถือว่าโชคดีโชคหลายพี่น้องส่ำถูกหวยพู้นแหละพี่น้องส่ำถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นแหละ
แต่เสียดายน้องอายุยังน้อยเนาะซะแมวเนาะ คันสิมีผู้บ่าวฝั่งไทยก็ค่อยๆลมก่อนเนาะ
เออ
ฮอด18ปีจึงเอากันได้เนาะ
บ่
อืม
โอ้พี่น้อง
น้อง คันคันว่ามีผู้มักนี่น้องก็เอาได้บ่ผัวน้องก็คิดอยู่บ่ฮะคิดอยู่บ่น้อง
บ่
ฮะบ่รู้สมมุติว่าบ่าวไทยมักนี่ก็มักอยู่บ่สิเอานี่น้องอันนั้นอยู่บ่
ค่อยลม
มัก
มักอยู่เนาะโอ้มัก
เรื่องมักก็มักอยู่เนาะ
มักอยู่
แต่ก็ค่อยลมก่อนเนาะ ให้มันใหญ่ก่อนจึงเอากันได้
ลมๆก่อน โอ้พี่น้อง
หน้าหนายามนี้ต้องการอยู่เนาะคนหัวใจเนาะ
อ๋อนี่
ยามหนาวนี่น้องบ่ต้องการบ่คนรู้ใจ
แจ่วขิง
น้องบ่
ต้องการอยู่
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้อง สิใส่กับไข่หินไข่น้ำพี่น้องเอ้ย
ต้องการบ่าวผู้ไทย
เออต้องการบ่
ว่าแต่ดอกอื่นนั้นก็ฮะ
อืม
เอายังมาใส่ในถ้วยบ่
สาวฮันกำลังสิต้มผักบ่สาวฮัน
อืม
ต้มผักบ่นะ
โอ้
โอ้พี่น้องเพิ่นเอาผักตอนนั้นเพิ่น
ผักสลวยบ่
น้องเปิดเปิด
เออ
เอ้ย
มันพานะเนาะ นี่ผักตัวที่หามันกินเลยเนาะพี่น้องน้องเพิ่นห้ามกิน
อย่าเด้อ
โอ้โอ้ใจดีดีพี่น้องเอ้ยหาได้สบายกินเบิดเท่านั้นเนาะพี่น้องแม่นเนาะเอาตาบ่เลือกเอาเลย
อืม
สิเอาผู้ใด
เอาบ่ได้เอาเลือกเลย
เอ็ดบาบูไทยไป
สิเอาบ่าวไทยบ่หรือเอาบ่าวตาหรือเอาบ่าวไก่หรือเอาบ่าวว่องหรือว่าเอาลูกเคยฟังไทย เลือกมาเลย
เออเลือกเอา
เอาแยะก็เอาแยะ
เอาแงะเลยโอ้บ่ได้แล้วหลายใจเพิ่นเอาผู้เดียวเนาะเอาผู้เดียวบ่ได้
เอาแยะเลยเอ้ ย ไอแม่เว้าว่า เอาผู้ใดก็ได้พี่น้องเอาเบิดเลยคะแนนว่า
เอาเบิดเลย เอ อ
มักลูกสาวเพิ่น
แม่นแม่นพี่น้องโอ้แม่เพิ่นก็น่าฮักใจดีอีก
ม่วนหลายม่วนหลายพี่น้อง บ่เคยคุยม่วนหลายใจดีก็ใจดีเฮา
อืมแม่น
ไปเอ็ดมานะที่ไปแต่เอ็อันไหนแต่กี้
มา โอ
เอ็ดนี่นะ
้ เอาเบิดเลยเนาะเออพี่น้องเพิ่นใจดีตลอดเลยพี่น้องมีแต่ยิ้มอย่างเดียวเลยพี่น้องเฮียนเฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเพิ่นก็โอ้
เออ อืมน้องเนาะ น้องคืองามเลย
ถามกินข้าวกินน้ำเลยบ่เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเลยบ่เพิ่นก็สิรับต้อนให้พี่น้องตอนนี้อีแม่เพิ่นก็สิล้างไข่หินไข่น้ำพี่น้องก็สิทำกับข้าวให้เฮากินพี่น้องมื้อนี้เฮาไปเยี่ยมชนบทก็โอ้แบบนี้เลยพี่น้อง
น้องบ่ได้เข้าโรงเรียน ยังเรียนอยู่นี่ มีฮอดป .5 บ่เนาะ
นี่
อืมแต่ว่าบ่ได้เรียนเนาะ
อืม
อืมพี่น้อง
ปาก
น้องบ่อยากเรียนบ่นำอ้ายอ้ายสิสอน
หลายแท้
อยากเห็น
อยากเรียนบ่อ้ายสอนได้อยู่สำให้น้องอ่านเป็นนี่อะได้อยู่ดอก
สาวแมวเจ้าเจ้าเจ้าบอกเลยบ่าวไทยว่า มีแต่อายสอนกลางเว้นเด้อกลางคืนอายบ่สอนก็ได้
เอ
อ
อ
ี
แม่นแหละ
อืม
บ่อ้ายสอนนี่สอนกลางคืนได้มันจึงเป็นได้
อืม
กลางเว็นนี่มันคนวุ่นหลายประมาณคันสอนกลางคืนนี่หับห้องเลยเป็นแน่นอน
กลางเว้นเป็นกลางคืนป้า
เออ เจ้า เจ้า เจ้าสิเรียกแบบนี้สาวแมว
เออ
อ้ายพังเด้ออ้ายอ้ายสิถามคำถามเด้อ
เออ
บ่าวไทยเพิ่นก็สิสอนอยากอยากอยากเรียนหนังสือเพิ่นก็สิสอนกลางคืน
แม่น
บ่าวบุญตาคันเจ้าอยากเรียนหนังสือบ่าวบุญตาก็สิสอนกลางเว้นเจ้าสิเลือกอันใด เจ้าสิเลือกสอน
อืมมัก มักกลางคืนหรือกลางเว็น
สอนกลางคืนหรือ กลางเว้น
มากลางเว้น
นี
มากลางเว็นเอ้ย่มาเอาตาสอนกลางเว็นนั่นน่ะอิ๊วตายพี่น้องเสียบอีกแล้วนี่เออ
สอน
น่าฮักหลายน่า
สอนแสดงว่าสอนสอนกลางเว้นนี่หน้าตาก็เห็นหมดทุกคนเลยเนาะ
แม่น
นี
กลางคืนบ่เห็นเนาะเอ้ย
่
กลางคืนบ่เห็น
กลางคืนบ่เห็นหุ่งเนาะ
เอ้
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยแนวนั้นเด้อพี่น้องน้องว่าอยากเรียนกลางเว็นพี่น้อง
ย
เออ บัตรก็หายมั้ย
อืม
มันยังบัดกระหาย
บักให้มึงกี่
มันเจ้าเลยบัดกระหาย
มึงอยากเพลอเฮ้ย
นะ
มึงอยากเพลอเนาะใคร
หน้าดัง
เออมันยังบัดกระหายเนาะ
เหตุระเบิดมันใส่ไก่
เออสาวแมวสาวหันไปไส
จะดังเนี่ย
เออไปฟ้าฟืน
สหันไปซะ
อืม
โอ้ผ่าพื้น
โอ้ต้องต้องก็คือสาวสาวหันละพี่น้องอยู่ตารางพี่น้องเลย
สหันผ่าพื้นนี่พี่น้อง
ตอนนี้สาวแมวกำลังสิสิซุปไข่หินเนาะจ้ะเนาะ
ครับ แม่นแม่นแม่น
อืม
สิสุกไปหิน
แม่นอาหารธรรมศาสตร์โอ้ยครั้งแรกที่ได้กินมื้อนี้พี่น้องปอ
ครับครับครับ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องอาหารธรรมศาสตร์มันก็สิแสบหลายเลยครับ
อืม
ใส่
กำลังจุก
เจาะเลยเจาะเตียวเลย
เอี่ย
โอ้เบาไก่
เบิ้นบัตรเยอะโอเค
อื
คิดว่าสาวหัน
เตียวนะเจาะเนี่ยเลยบ่
มเจาะหยิเลย
ซะดอกเบาไก่
น่ะฮะ
เจาะเลย
บ่
โอ้ย
อืม
ครับผม
แล้วมันคือบ่แตกวะ
เอ้ยมันนะฮะ
อืม
แตก
จะเบียดได้บ่ดะหยุดไปดิ
จวงมันบ่นำเอาอย่างนั้นนะ
บ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยสองเถื่อเลยบ่เอาไม่ไม่บัดนึง
ไกอะ
แต่ก็เปลี่ยนเบื้องอีกวันนี้แต่อยู่นี้
เออ
เออนั่น
โอ้ยได้บ่บอกต้องหันไปก็บ่บอกก็ว่า
เดี๋ยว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 
ลองมาที่ที่กันจังไก่จังไก่
พอดีแล้ว
ที่นี่ยังบังน้องกันเนี่ย
ใส่ลายแสบลายเนาะสาวสาวแมวเนาะ
แมน
นี่พี่น้องสาวแมวเพิ่นกำลังสิซุปไข่ฮีนพี่น้องเอ้ยนี่อ๋อใส่แจ่วขิงพี่น้องผสมเข้ากันแล้วก็ใส่พริกนัวใส่เกลือ
เออเอาสาหัน เออ
กินเลยบ่
นี่เราใกล้เพิ่นก็
กินเลย
โอ
กำลังหาพื้นพี่น้อ้ง
พี่น้องเอ้ย
หาพื้นเจอสาวหันเนาะ
บ่เทื่อได้เป็นเคยทางนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นเพิ่นว่า
อืม
เราจะได้เป็นเคยทางนี้นะ
อืม
เออน้ำมันจ้านางดอย
หยอดยาใส่ตลอด
น้ำมันจ้านางดอยเจ้ย
ใส่เหนียวไป
เออ
อะไรบนแน่
จริงจังเลย
อืม
แซ่บบ่ฮะเป็น
จะบาย
เป็นจังได
จะเนี่ย
จางบ่นี่พี่น้องดิซีมละเมืองพี่น้องเอ้ยไข่หินก็คือไข่น้ำ
จะบาย จะบาย
ให้น้องน้อง
อืม
แม่องก็หาเลื่อยหนึ่งบัด
เมื่ออย่าบนเลอะเดี๋ยวจะบาย
สหันพาเบิ่งดูสหัน
จะละบ่อย
ต้องไปแต่ยะ
อืม
พาเบิ่งยับบุงดูให้ตาย
คักคักคักพี่น้อง
มาบ่มันยังมา
ซอยผัก ใส่อันไข่หินเนาะพี่น้อง
นี่เด่นน้ำลูกสาวนี่
พักยังนี่นะ
สู่ทีมงานกิน
หอม
ผักหอมอืมภาษาภาษาจะจะเอิ้นอะไร
ใจ
ฉันอาเชิด
เราเปิดฮับสมัคร
บัตรหาย
บักกะไฮ
ลูกเคย
ฉันอาเชิด
บ่าวไทยบ่าวลาว
ปากกะให้
พอแต่บ่แต่ล่มก็ถูกใจกับพ่อ
อืม โอ้ยมันก็สิ
สาวหันไปนั่ง
เดี๋ยวแบบง่ายๆ
หอมๆพี่น้อง ใส่ไข่ฮีง
อืมคือมางามแต่เด้
กับแจ่วขิง โอ้ ไข่ฮีนมันเป็นไข่ฮีง
ดังเถอะไป
ไข่หินไข่หินพี่น้อง
หลังจากเขามาหาไข่ฮีนแล้วน้องๆก็สิทำกับข้าวที่ให้เฮากินพี่น้อง
ครูดังเถอะนั่นเลยบ่
คอยบ่เป็นไปได้
เอาใส่ไปเลย
โอ้ยไปโอมาอยู่นี่
อื
นั่งบ่เดียวแหละ
อ
เอ้ยมันแก
กลับลายกลับลายพี่น้องคนใส่ผัก
เออ เติมผักบ่บ่าวบุญตา
นี่เติมผักบัดนี้
อะขล้นขล้นบวงบวง
เพิ่มความหอม
เพิ่ม
แม่นแม่น
จะใส่บวง
ความหอมไปหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง
คอยว่าบ่เติมก็หอมเลยนะบ่หาใส่ผักใส่มีก็ได้
นี่คักเลยเนาะ
ครับครับ
โดนแล้วมันมันก็สิเป็นน้ำเลยเนาะ
ปะดนก็เป็นน้ำอีกนะพี่น้องเนาะแม่น
เป็นน้ำอีกเด้
มันละลายบ่
แม่
ๆละลายเป็นน้ำอีกพี่น้อง
โอ
มันก็ไข่หินละเด้
้
อืมเอาเลยฮะ
ไข่หินไข่น้ำ
ใส่น้ำ
อืม
อืมเอาสำเร็จบัดนี้
ก็สกัดหยอก
อากาศได้ยะ
โอ้ย คือสิแสบเลยเนาะสาวแมว นี่สาวฮานเพิ่นกำลังสิลวกผัก
เนมจะซื้อกระแสสมุตาเอ้ย
สองอันได้แล้วผักผักผักเอาเนาะ
ปิ้งสดน้ำ
โอ้น่าจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง
นี่ก็ผัก ผักที่ไปหาเมื่อกี้นะไข่น้ำไข่หินไปหาสอนหาสักน้ำก็ลายสิ
โอ้อาหารหลากหลายเลยเนาะ
ลายลายลายพี่น้อง
มีฟัก แล้วก็มีไข่ฮีนพี่น้อง
อู้เตียว
โอ
มีเจียวพ้ร้อม
เมดเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ยอาหารธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
อาหารอยู่เขตชนบทเฮาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
คัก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 
โอ้
มามามาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
หนาวบ่น้อง หนาวบ่
บ่หนาว
บ่หนาวเนาะอืมคือใจดีแท้เนาะ
เอิ้น FC แน่กินไข่เห็ดน้ำกันนี่เด้อบ่แม่นไข่เห็ดโอ้ย
ไข่เห็ดอีกแล้ว ตายแล้ว
ไข่หินไข่น้ำพี่น้องเอ้ย
เอิ้น FC กินข้าวนำแหน่
เอิ้น
จัดระเดาเด้อ
จัดเรเดอร์
จัดเด้อ
FC
จ่ายัง
จัดระเดอกับบัตร
จัดเจเดอ
จ่าเจเรอ
รวยเด้อ
เอ้
จ่าเจเรอ
ย
จัดเรเดอร์บ่จาเรเดอร์ก็คือไข่ไข่น้ำเนาะ
ใครนับ
ไข่น้ำไข่หินพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
มากินข้าวน้ำกันเด้อฉัน
นี่ แมนแมน
มากินข้าวนำกันเด้อ
ว่าภาษาสุด
กินข้าวนำกัน
ภาษา
เจ้าให้นะ
เด้อ FC
จับเข้าบ้านได้ไหน
ภาษากินข้าวกันนะ
เอ้ย
จะโดย
จะโดย
จะดอยลึงให้เด้อ
เอ
จะโดนเรื่อง
จะโดยลุงเฮ
อ
เอา
อะ
กินข้าวเฮือนข่อยบ่
จะดอยลึงให้
จะโดนเรื่องเฮเอ
เอ อ
ลึงว่ามัน
กินข้าวนำ
า
ดง
ค่อย
ดึงเออ
ข้าวน้ำข่อย
เอามา
กินข้าวลงไปเอ้ากินมันพี่น้องเอ้ย
จะจวดน้ำกันพี่น้อง
มามามา
อีสิแสบๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มามามาพี่น้องมา น้องเพิ่นกำลัง
ลวกผักเออ
ลวกผักจำแจ่วพี่น้องเอ้ย
ลอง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 
กินนะผมเลยกินแต่เช้า
เอา ลงมือลงมือพี่น้อง
โอ้
เอาครับ
จ้าเลย
จ้าจ้า
มาบุไทย
มันสิแสบอยู่เนาะ
ป้อนป้อนสาวฮันกับสาวแมวเนี่ย
โอ้ยคนลายคนลายทีมงานลายบ่กล้า
บ่ไรบ่ บ่เป็นหยังนะ
นั่นเลยไปเลย
จะได้กะไอ้ยะ
มามามา
อืมนำมาพี่น้องมา
พี่น้อง
ลองชิมมา
อืม
โอ้ย
นิ่งกันเอา
สิเอาหลายๆเราได้พี่น้อง นี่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 พี่น้องเบิ้น
มวยไปทางนี้มันเข่าไปทางนี้เลย
แบบสดๆฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยไข่เฮ็ดไข่น้ำพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินแสดงว่า
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
กินบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่พี่น้อง โอ้ยมามามาพี่น้องมา นี่นี่พี่น้อง โอ้ยจุดๆนำกันพี่น้อง
นี่พี่น้องมามามาพี่น้องมาโอ้ทีมงาน
อ
จานืไก่เบาไก่เพิ่นลองชิมมันก่อน
ม มันสิเป็นหยังบ่หมดเฮาลากหือื
อ ม
อืม
เป็นไงเบาไก่
ประหารนันตัดตึงตะมัง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ อาจจะแงะน้อยหนึ่ง
โอ้ย
เขาจะหมดเลยหลังเขา
หัดหัดดินเนาะ
อืม มันติดกับก้อนหินนะ
หัดดิน
อืมอืม
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
มาแซ่บแซ่บขอสิลอง
แซ่บ
ก่อนเดินแต่
แซ่บอยู่มั้ยเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะอืม
เหงื่อบะ
โอ้บอกไก่พูด
อื ม
ว่าบ่เคยกินผักปะเนี่ยผักสะโรยบ่
พักละรวย
ผัก ผักอร่อย
มามาพี่น้องมา
ผักอารวย
พักลำเต้า
บัตรรวย
เป็นจะได้
บัดอร่วย
เป็นจะได้เบาใกล้
โอ้ขอแซ่บได้
แซ่บจะบ่ไข่ไข่เห็นแซ่บใช่ได้บ่
ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาอีกแล้วไหมจากบ้านนี่
ฮะจะสิป้อนข่อยบ่
เอาเออ อื
อ๋อ
มพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
มามามาอาสิป้อนนี่มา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 เอา
บ่เอา
ผู้สาวบ่เอามักเฟดพี่น้อง
มา
ผู้ใดก็สิเอาไข่หินล่ะพี่น้องเอ้ยสิมากินนำกันล่ะพี่น้อง
ไปก่อน
มามามาพี่น้องมา กินข้าวกันพี่น้อง
มันผักได้ทำโบราณ
ลองกินไข่หินเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องไปเฮ็ดนี่
เป็นจังได
แซ่บว่าผักอันนี้เนาะ
มามา
ฮะสุดยอดอยู่บ่
อืม
กดดอกไปยะ
อร่อยไหม
อืม
สุดยอดของธรรมชาติ
อืมแต่เฮาล้างบ่เบิดเนาะ
มา
เสียดายแต่เฮาล้างบ่เบิดมากินแล้วไหมสาวฮัน
คักครับ คักครับพี่น้องเอ้ย
กินนำกันไหม
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
อืม
นี่มาพี่น้องมา
เป็นจังไดอาจารย์แซ่บหลายบ่
อืมสุดยอดเลย
โอ้ยพี่น้องจนจนเว้าบ่ออกเลยย่อๆๆ
อืม
เออสุดยอดเลย
พี่น้องเอ้ยมันจะเป็นเสียงแบบหนึงอีกพี่น้อง
ชิมมันเนาะ
ว่า
แซ่บป่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยจะจวดละ
ทานเนาะ
ทาน
บ้านหันหันบ้านตะเบินเบิ่ง
แบนฮอนนะครับ
น้องก็หัดดินหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อันฮอนนะงดงดทำเตอเดอะนะ
มือถูไปเนาะมันหมุนเนาะ
จะบัตรสรวยเด้อ
จะบัตรอารวย
เอฟซีเอ้ยจะบัตรสรวยเด้อ
มากินข้าวน้ำเพชรเด้อเอิ้นมา
อืม
คันเป็นข้าวคั่วเนี่ย
จะดอยลังให้เด้อ
ไม่แซ่บ
เฮนะเฮาบ่เฮนะเฮา
ฮะ
นะ
เฮนะเฮาบ่แต่ใกล้เคียงกันอยู่เนาะกัน
น้องแมวเอิ้น FC แน่
จะบัตรอรวยเด้อซีเอ้ย
เอาแล้ว
เอ้แอมบ่แอมบ่
แล้วมันเกลียง
เบิ่งเกลียงพักนะ
แอม
แอมน้องแมว
อังกำกามเลย
แสบลายนี่
แอม
แซ่บหลาย
แม่นยังแสบลายครับบ่
แซ่บหลายแอมลึแอมลึลึ
แอมลือ
แอมลือ
อืม
แอมลึลึบ่
อืมแสบลายแอมลืออร่อยมากพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่พี่น้องเว้ย
น้องน้องผักพี่น้อง
อืม
จะกินหอยบ่
แม่นเกือบบ่รอดทอง
แจ็คพอตแตกแล้วเจ้านะ
อืม
เบิ่งเฮาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จะบัตรอรวยให้
อืม
เป็นอะไรผักอันนี้ อยู่บ้านอยู่เมืองเฮามันก็บ่มี
โอ้ ผักนี่คักได้ผักนี่เนาะ
กินกับลาบแซ่บและกินเด็ดนะ
เบิ่ง กินหลายๆเบิ่งพี่น้องผัก
คำใหญ่ๆมีไผบาที่เนาะ
อืมเอาแล้วนะ
เคยใหม่กินคำใหญ่ๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไก่มันด้วยกันกัน
อืม
แบบแบบ
เจือจ่าเบิกใจ
มาพี่น้องมาจักพักอีกแล้วบัตรอร่วยเนาะ
บะรวย
จะบัตรอรวยเด้อ
มันละรวยคือผักผักสลวย
พักสรวยบ่
แม่นแม่น
มันอยู่น้ำหวยน้ำแคมเซ่นะพี่น้อง
อืมอืมแซ่บได้แซ่บได้พี่น้อง
จัดเด้อเด้อ
กดดาวไปอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินข้าวกับผู้สาวจำแจ้วกับแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
มาลองจงเบิ่งจากบาทบาทอะรวย บาทละคุยซะเอา
อืม
มันละกวย
นี่พี่น้อง
เบิ่งบ่าวบุญตากินแล้วแซ่บอยู่บ่าวบุญตา
อื มอ๋อ
อร่อยอยู่บ่
อร่อยไหม
แซ่บอยู่บ่
อร่อยไหม
แซ่บแห้งนี่บ่าวบุญตาพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
อืมสุดยอดสุดยอดตาจนสิออกบ่าวบุญตากิน
ตาสวดคำตาสวดเขายังเอินอยู่
กินรสกับตาสุรัต
ไข่หิน
กดดาวไปอ่ะกดดาว
อืม
เดี๋ยวครับนี่
ถ้าใส่สวิงสั่นๆให้มันออกเนาะ
อืม อืม
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
โอ้บักไก่เพิ่นว่า
FC ท่านใดมีอัน
เพิ่นว่าบ่เคยกินผักสลวย
มีทุนมีฮ้อนอยากอันช่วยเหลือนี่ก็ช่วยเหลือได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
มันกินเอากินเอาเพิ่นว่า
สังเกตติบข้าวนี่ก็บ่มีติบข้าวขาดเลยพี่น้องก็หาเงินมาช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อใครอยากช่วยน้อง
คำใหญ่คำใหญ่พุ่น
ป้าพี่น้อง
ติบข้าวแบบ
อันนั้นจะเป็นจะเป็น
ล้นน่ะ
เขาให้กันนะ
มากัดบ่ฮะ
ขาดไปเลยพี่น้องติบข้าว
เอ อ มากัดมาจะกินข้าวแห้ง
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องสงสารเลยสาวหันสาวแม่บ่มีติ๊กข้าว
บ่มีติบข้าวบ่อนสิใช้ข้าวเลยพี่น้อง
มาไปกาดให้ไป
นั่นเนาะหันเนาะ
อืม
เยอะเขา
อืม
บ่เด้
แบบกาว
คนคนเฮาถ้าผู้ใดใจดีแห้งเด้ มามาก็แห้งอยากกัดอีกเด้เข้าเด้อีหลีเด้คันคนขี้ถี่มามาก็ไปไกลๆโลด
แม่น
เออ มาไก่แล้วเตะมันดิ
อืม
กองยาชูปะ
ถ้าคนใจดีมาก็อยากเข้ามาพี่น้องเอ้ย
ที่ทำบริหอนเนอะแซ่บอยู่กินแล้วมันเย็นแต่นอนฮอนแบบนางครับ
อืม
แช่แช่
ข้างล่างล่างสะอาดนี่โอ้คัก
แช่น้ำเกลือบ่ได้บ่
อืมได้ โอ้ยอย่ามันละลายอีก
มันเค็มเนาะ
ใส่ล้นใส่ล้นมาได้
เออ อืมถ้าใส่น้ำเกลือมันก็ละลายมันมันก็เป็นน้ำเด้ อันนี้มันก็ไข่ไข่น้ำไข่หินเด้
แม่นแม่นแม่น
น้ำเลยเป็นอันนี้นะอืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
มีแต่แถวเฮานี่จะมีเนาะเนี่ย
อืม
แถวอื่นบ่มีเลย
โอ้บ้าน
แซ่บนะน้องเนาะ
บ้านบ่มตาก็บ่มีละ มันมีแต่บ้านติดกับภูผาป่าดงละพี่น้องเอ้ย
กินข้าวน้ำน้องนี่แซ่บครับ
อยู่ติดกับเซ่ฮะ
มื้อหน้าสิมากินน้ำอีก
แม่
ได้ปะ
งั้นได้สถานคือว่าบ่กิน ยิ้มตลอดเคินบ่าวผู้ไทยบ่นะ
อิ่มจ้ะ
นี่เคินบ่าว
เชิญมาอาสิอาสิปอน
บ่าวไก่
เคยมีแค่ข่อยมีแต่ค่ำบางไงบางไง
เห็นบ่าวผู้ไทยรอเกิน
อือหือ
ก็เลยผู้ผู้สาวบ่อยากบ่กล้ากินนำพี่น้อง
ว้าว
แม่นแม่นแม่น
เราผู้ไทยหยอดตลอดนะ
หยอดตลอด
แม่
สายยอด
เกือบสิบ่ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยเว้าว่า
อืม
เฮาไปนำกันเด้อสาวฮั่น <laughs> เฮาไปนำกันเด้อสาวฮั่น
อยากหยอกนะน้องเนาะ
เฮาไปค่อยๆเด้อสาวฮั่นเด้อให้เขาเมื่อก่อนโลด
อืม อืม
ก็เลยสาวฮั่นเดี๋ยวนี้ก็บ่กล้ากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็สิเขินๆล่ะพี่น้อง
อยากเคินหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
บ่เคินดอกน้องเนาะ
หยอกๆพี่น้องหยอกสาวฮั่นสาวแมวพี่น้องเอ้ยสองสองสาวน่าฮักหลายเลยพี่น้องบ่ขี้คุยก็บ่ขี้คุยม่วนหลายเที่ยวพี่น้องเอ้ยเฮาเที่ยวหมู่บ้านนี้เพิ่นก็รับต้อนมีส่ำนี้เพิ่นก็รับต้อนมีส่ำนี้เด้พี่น้องมีติ๊บข้าว
แม่นแม่น
แล้วก็มี มีของกินแซ่บๆหลายเลยพี่น้องนี่
อิ่มแล้วปะ
น้ำอีก
อืมอิ่มไวฮะ
มันบ่มีหมากบ่อันนี้นะ
มี
มีเลยเนาะ
ปกติ
หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนนี้สาวฮั่นเพิ่นก็สินึ่งข้าวเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ยวิถีชีวิตสาวชนบทสาวโสดชนบท มันก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตแบบบ้านๆสาวแมว เจ้าก็สิเมือนึ่งข้าวคือกันบ่
นี่น้องหันเป็นเงินเขาอยู่สาวหันเงินเขาแล้ว
สาวฮั่นหลังจากนึ่งข้าวแล้วน้องสิไปไสต่อ
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำตักน้ำเลยเนาะ
อืม
โอ้พี่น้อง
อาบน้ำตักน้ำ
ตอนนี้ก็ เฮากินข้าวกินน้ำแล้วสาวฮั่นก็สินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆชนบทพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องคลิปนี้บอมตาก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามติดตอนจนจบคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าได้พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย FC แน
สวัสดีบ๊ายบาย FC
่